สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะเป็นโค้ชมืออาชีพนะคะ วันนี้มานำเสนอหลักสูตรค่ะ Foundational แล้วก็ Advanced นะคะ Coaching Certification Training Program นะคะเป็นหลักสูตรที่จะสอนให้คุณโค้ชตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงระดับ Advanced เลยนะคะ โดยความพิเศษของหลักสูตรเรานะคะนิดาจะไม่มาพูดถึงการโค้ชระดับ basic นิดาจะสอนคุณระดับ Advanced ตั้งแต่แรกเลย เพื่อให้คุณติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกตั้งแต่แรกนะคะไม่งั้น ปัญหาที่เราพบในวงการนี้คือไปเรียนการโค้ชระดับเบื้องต้นอะเหมือนเราเปรียบเทียบเหมือนระดับอนุบาลระดับประถมมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาค้นพบว่าอ๋อในการที่จะโค้ชระดับสูงเนี่ย ไอสิ่งที่เราทำมามันไม่ work ละ เราต้องเปลี่ยนใหม่ เราต้องยกเลิกเราต้องเลิกทำแบบเดิมแล้วมาทำแบบใหม่ เท่ากับว่าเราต้องไป unlearn หรือว่าไป เหมือน กลับกระบวนการเรียนรู้อะสิ่งที่เคยเรียนรู้มา ปรากฏว่ามันไม่ใช่มันไม่ work เราต้องเลิกทำซึ่งไม่ง่ายนะคะ ดังนั้นวิธีการสอนของนิดาเนี่ย ก็เลยจะเป็นคนละแบบกับที่ทุกคนทำก็คือนาจะสอน Advanced ตั้งแต่แรก และแน่นอนนะไม่ได้คาดหวังให้คุณสามารถโค้ชได้ระดับ Advanced ตั้งแต่แรกตั้งแต่วันแรกถูกไหมคะแต่คุณจะล้มลุกคลุกคลาน คุณจะผิดพลาด คุณจะล้มเหลว คุณจะทำผิดทำถูกอะไรก็ว่าไประหว่างทาง แต่คุณจะเก่งขึ้น เพราะนิดาจะ มีการ mentoring มีการให้ feedback แบบละเอียด เพื่อให้คุณรู้ว่าอะไรที่มันไม่ work นะคะวิธีการโค้ชตรงไหนที่มันต้องปรับปรุง ตรงไหนที่มันต้องพัฒนานะเพื่อที่จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น และถ้าคุณทุกคน ตั้งใจจริงๆนะคะและมี commitment จริงจังกับเรื่องของการพัฒนาทักษะการโค้ชจริงๆ คุณก็จะสามารถโค้ชได้ในระดับ Advanced นะคะ แล้วหากว่าใครอยากจะไปสอบคุณวุฒิการโค้ชกับทางสหพันธ์โค้ชนานาชาติหรือว่า International Coaching Federation ICF ก็สามารถทำได้ ใครที่ไม่ได้อยากจะสอบคุณวุฒิก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ได้จำเป็นจะต้องสอบทุกคนนะคะ ประมาณ 50%นะคะของผู้ที่มาเรียนที่จะไปสอบกันนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเป็นโค้ชมืออาชีพอยากทำธุรกิจ coaching นะคะ อยากเป็นโค้ชผู้บริหาร อยากเป็น career coach อยากเป็น relationship coach family coach parenting coach นะคะ life coach coach อะไรก็ได้ wellness coach นะ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นโค้ชนักกีฬา นะคะหรือว่าเป็น health and wellness coach เป็นโค้ชอะไรก็ได้ที่ เป็น expert ในด้านของตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะมาเรียน coaching เพื่อเข้าไปช่วยเสริมเป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะ ในการช่วยลูกค้าของคุณเนี่ย อันนี้นะบอกเลยว่าคุณจะ upgrade skill ของคุณนะคะ แล้วทำให้คุณสามารถที่จะรับลูกค้าในระดับแบบ high level มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่า หลาย ๆ คนที่บอกว่าตัวเองเป็น sport trainer sport coach หรือว่าเป็น health coach เนี่ยนะคะ หลาย ๆ คนที่ได้มาเรียนหรือว่าหลาย ๆ คนที่คุยกับนิดาเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อะนะคะคือ training นั่นก็คือการสอน สิ่งที่คุณจะค้นพบก็คือว่าการสอน หลาย ๆ ครั้งมันไม่ได้ผล เราบอกเขาแล้วว่าให้เขาทำแบบนี้ เราบอกลูกค้าแล้วให้ทำแบบนี้แบบนั้น วิธีมันต้องอย่างนี้แต่ทำไมเขาไม่ทำล่ะ ทำไมเขารู้ทั้งรู้ว่าสิ่งที่ต้องทำคืออะไรทำไมเขาไม่ทำล่ะ นั่นแหละ coaching จะเข้ามาช่วยคุณตรงนี้นะคะเพราะว่ามันช่วยคุณเข้าใจลูกค้าของคุณว่าเขาติดกับปัญหาอะไรกันแน่นะคะอะไรที่มันกำลังเกิดในจิตใต้สำนึกของเขา ที่มันส่งผล 95-99%กับการกระทำของเขา การตัดสินใจต่างๆของเขาเนี่ยนะคะที่มันไม่ work อยู่ มันเกิดมาจากอะไรนี่แหละ การที่คุณเข้าใจวิชา coaching แล้วนำไปใช้ได้เนี่ยมันจะช่วยได้มากๆนะคะ คุณจะแก้ปัญหาให้กับลูกค้าของคุณในระดับสูงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าการ training อย่างเดียวมันเป็นการแก้ปัญหาแค่เบื้องต้น คือบอก how to บอกวิธีการ ซึ่งทุกวันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าข้อมูล how to ต่างๆ วิธีการต่างๆเนี่ยมีหนังสือ มีพอดแคสต์ มี YouTube มีข้อมูลเยอะแยะมากมายที่คนสามารถจะหาได้นะคะดังนั้นจึงไม่แปลกที่ถ้าหากว่าเราทำอาชีพสอนเฉยๆ training เฉยๆ เราก็สามารถถูกทดแทนได้นะคะ แต่ถ้าเราบวก skill coaching เข้าไปด้วยเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยโดดเด่นแตกต่างออกมาจากคนที่ทำอาชีพในสายเดียวกันกับเรามากๆนะคะ แล้วก็ช่วยเราสามารถ charge rate ราคาที่สูงมากยิ่งขึ้นได้นะคะ สามารถที่จะมีกลุ่มลูกค้าแบบพรีเมียมแบบ high-end ได้นะคะ ก็ตอบโจทย์หลาย ๆ อย่าง ช่วยเราสามารถทำงานที่มีคุณภาพสูงมากยิ่งขึ้นได้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นการ win-win เพราะลูกค้าก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น เราก็ได้ทำงานในระดับที่ advance มากยิ่งขึ้น แล้วเราก็ได้ค่าตอบแทนที่สูงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็อยากเชิญชวนมานะคะ เราจัดกันส่วนใหญ่ปีละหนนะคะ กับหลักสูตรนี้ Foundational แล้วก็ Advanced นะคะ Coaching Certification Training Program นะคะ ก็เรามาเจอกันวันแรกวันที่ 27-28 กรกฎาคมนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเราพบกันค่ะ